ไปครับเราจะไปดู ตลาดริมน้ำกัน โอ้ย
เดินทำไมวะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาไปเถอะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายก็ได้
มันอยู่ทางไหนอะ
นี่ไงตรง
อยู่ทางโน้นนะทุกคนไปตามไปตามพี่ภูไป
ไปรถไปพูดเดิน
โอ้มันเป็นตลาดเก่าดูวิวดูวิวเดี๋ยวจะถ่ายวิวก่อนเนาะ โอ้มันจะเป็น ทรงโบราณนะคล้ายๆกับ เชียงคงเชียงคานเหมือนกัน เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย ต้องมีช้างก่อน อุทัย ไปครับไปตามพี่ปูไป
เปิดตั้งแต่ตี 4
ส้มซ่า
ดูสวยมากมันเหมือนมานะ
เขาทำไอ้สมุนไพรดิ
นี่ไปคั้นน้ำกินแล้วก็ไอ้กรอบกินพริกเกลือธรรมดาเนี่ย
โอ้
แล้วก็ผิวไปผัดมีกรอบ
ผิวถับที่ หมี่กรอบใช่เพราะเราได้ยินส้มซ่านะเรียกว่าหมี่กรอบ
ส้มซ่านี่แน่นะทุกคนส้มซ่าเรา
นี่อ๋อพวงละ25เหรอคะเนี่ย
แค่ฟอง25
อุ้ย เอา
อยาก
น่าซื้อไปชิมดูนะ
25 25
มันเปรี้ยวมันหวานยังไง
อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
เปรี้ยวหวานนะ
ก็ไปดิ
ขายดี
เอาไป นี่ถุงหนึ่ง25เหรอคะ
โอ้ย
จ้ะ
อะไร
อันนี้ของดีโอ้ตายแพงนะเนี่ย
ดู
650จ้ะ
เห็นไหมโอ้เห็ดโคนของ
โอ้
แค่นั้นแหละขายดีเขากินเจ
แท้เนี่ย
นี่ไงก็เอาอย่างนี้สิ100
ด้วยช่วง 100
ใช่ไหมเนาะ
แล้วเราจะไปทำป่น
ไม่ทำกับ <laughs> ไอ้นี่กินต้มจืดต้มจืดข้าวแกงอะไรนะเอ้ยเห็ดอะไรนะ
แกง
อันนี้ไปยำได้เลย
เห็ดโคน เดินชม มีศาลาด้วย ศาลาริมน้ำ ไม่ไปดูริมน้ำก่อนปะ ดูศาลาก่อนไหม
อุ้ยเสื้อสวย
เข้าไปได้ไหม ไปชมศาลาพี่เขาก่อนเร็ว
35เอง เสื้อสวย
จะเอาเสื้อเหรอลูก ไปดู
35เอง
ไอ้ท่าเรือก่อนไป โอ้โหมันเป็นท่าน้ำโน่นสะพานเนาะ คุณ เดี๋ยวเราไปสะพานโน้นกันดีกว่า อันนี้ทางลงมาก็จะเจอนี่เลยนะฮะทุกคน มีแพเก่า ย่านนี้
นู่นก็ต้องลงตรงนู้นนะ
แพปลาครับทุกคน
ไปให้อาหารปลากันนั่นน่ะปลาเต็มเลย
แพปลาโอ้บ้านเรือนแพ
ไม่ลงเดินตลาดตอนนี้
บรรยากาศ
ป้าเราเดินตลาดยังไม่เสร็จ
คือ
จริงๆนะป้าต้องเดินตลาดอย่างนี้ก่อน ว่าไหนกับพี่แอบก่อนนะ
เป็นตลาด ริมน้ำนะครับโอ้ระวังรถ มีปลาด้วยนะทุกคน
อันนี้30ค่ะนี่ 35 3แพ็ค100ปลาเยอะ
30
นี่20เดี๋ยวให้เป็นหนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาให้แต่ปลามันเยอะฮะพี่ถ้าใช้
ไม่พออีกมา
ถุงใหญ่อะ
อืม
สแกนได้ไหม
ไม่ครับไม่ โอ้ของเยอะครับทุกคน ริมน้ำนะโอ้ยดูปลาดูปลา
เอามีคนซื้อมาให้เนี่ย
โอ้ปลา
ปลาปล่อยไหมครับ
โอ
มาเล่นแม่น้ำไหมครับมาเล่นอุทัยครับ
้ อันนี้ปล่อยปลา โอ้โหเดี๋ยวดูปลา ขออนุญาตถ่ายนะพี่นะ
ให้ยำ
โอ้
นี่ยำ กินมากเลยว่า
นี่ปลาแรดเดี๋ยวพี่
กินนะ
โอ้นี่
แปด
ปล่อยเลยค่ะเหลือ2ตัวกินได้เลย เอาเลยเหลือ2ตัว
<laughs>
5 บาทค่าดู นี่จะไปดูร้านนั้นมาแล้ว
โอ้ย อันนี้เรา
ขายค่ะขายแยก
ส่วนมากจะเจอที่โน่นนะทางอีสานนะ อันนี้อุทัยไว้
อันนี้น้ำผึ้งแถวบ้านเราค่ะ
โอ้ยก้อนเท่าไหร่นี่
ที่แถว แถวสรุปอ่ะ
นี่สดนะเนี่ยนะกินนะ
ใหม่ๆเลย ตีมาเมื่อวานเนี่ยยังขาวโบ๊ะอยู่เลย
เท่าไหร่นะถามยายดิ
120ค่ะ
120
สามแฉกเลยอ่ะ
โอ้อันนี้อร่อยเนี่ย
น้ำแบบจาวบางมากค่ะ
อืมน่ากินเนาะ
อ่อนๆ
กินอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายยังพอแล้ว ถ่ายแทนไปให้เห็นไกลๆ คาเฟ่
ไม่ให้อาหารปลาเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวไปให้ตรงโน้นนู่น กลับเดินกลับไป